ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาชมเลขธูปปี่เซียะนะครับ ของแม่น้ำหนึ่งนะครับ กับเหรียญปู่อนันตนาคราชนะครับ ที่แอดมินได้บูชามานะครับ นี่นะครับเป็นเลขธูปที่จุดได้นะครับ จุดขอโชคนะครับ ในงวดวันที่ 16 นะครับ เดือน 7 นะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ ก็นี่คือปี่เซียะนะครับ คือหินหยกนะครับ หยกหินเรียกทรัพย์นะครับ ที่แอดมินนะครับ ได้บูชามานะครับ ก็จุดครั้งแรกนะครับ ก็ FC พี่น้องเห็นตัวไหนนะครับ ที่ชื่นชอบนะครับ ก็จดไว้แคปไว้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ปี่เซียะของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องน้อยๆนะครับ ของแอดมินนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หรืออยากได้นะครับ หรืออยากได้หินหยกนะครับ ปี่เซียะแม่น้ำหนึ่งนะครับ ก็ทักทายนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ แอดมินก็จะตอบนะครับ จะสั่งทางเพจนะครับ ให้นะครับผมสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ กำไลหยกปี่เซียะนะครับ ของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอพี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดีนะครับ กับเลขธูปนะครับ ปี่เซียะนะครับ แล้วก็เหรียญปู่อนันตนาคราชนะครับ ของปู่แม่น้ำหนึ่งนะครับ ก็ขอพี่น้องโชคดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ